อ่ะอันนี้ดีกว่า จำใจเลยนะเนี่ย ใส่ได้ช่วยกันใส่เลยนะขอบิดละ100ลุย ลุยพี่ชายจ๋าบิดละ100รายการนี้ผมมีเอามาแค่2องค์พี่แต่ถ้ามันไม่ไหวก็เล่นแค่รายการเดียวอ่ะลุยจ้ะพี่บิดละ100ใส่ได้เลยพี่ชายจ๋า พี่ไม่มีใครเล่นผมไปแล้วนะ ไม่เป็นไรนะพี่ชายนะเพราะมันเป็นรังทอคอพี่ผมไม่รีบอยู่แล้วไม่มีใครเล่นผมก็เก็บไว้ได้ มสบอกแล้วมันไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆมีใครใส่ไหมพี่ มีใครใส่ไหมรายการนี้ จำใจเล่นให้เลยนะเนี่ยอยากรู้เหมือนกันพี่ชายจ๋ามีคนถามหาเยอะเหมือนกันรายการเนี้ย 1,000 พี่อภิรัตน์มาแล้วพี่ ไม่ใช่ถ้าพี่ไม่เล่นกันก็ไม่เป็นไรพี่ผมไม่ได้ว่าอะไรผมก็จะได้ลงไลฟ์ นำอยู่ที่ 1,000 พี่ไปกันได้ยาวๆพี่ชายจ๋า มีใครให้มากกว่าผมให้ดูเลยแล้วกันเอาพี่ชายจ๋า ใส่ได้เลยพี่อ่ะ ไม่ต้องไปคิดเยอะพี่ชาย ไม่ต้องไปคิดเยอะรายการที่22เนื้อสัตตะโลหะผสมชนวนแช่น้ำมันเสือ มีใครให้มากกว่า 1,000 ไหมครับใครมี 1,000 หามาส่งทีนะ รายการนี้ใครมี 1,000 หามาส่งทีนะครับ จริงนะพูดจริงๆนะ 2,000 พี่อภิรักษ์มาแล้วพี่ 1,500 พี่ก๊อฟบูรพาไม่ทันแล้วพี่นี่ สัตตะโลหะแช่ผสมชนวน100 ล้านแช่น้ำมันเสือพี่ 2,200 2,400 ไปกันได้อีกยาวๆพี่ชายจ๋าแต่ผมแพ้ให้ชมเลขพี่ 3,000 ที่พี่นายมาแล้วพี่ 3,000 ที่พี่นายพวกพี่รู้พารากันอยู่แล้วพี่ ผมไม่ได้นี่แต่ผมเชื่อว่าทุกคน รู้พารากันอยู่แล้วพี่ใส่เถอะ อย่ากินตับผมเลยพี่อันไหนเล่นได้พี่ช่วยผมเล่นหน่อยผมจะได้มีกำลังใจเปิดให้เล่นพี่ 3,500 4,000 ได้ไหมพี่แต่ผมแพ้ให้ชม 3,700 ที่พี่บอล 3,700 ที่บอลพี่ 4,000 ได้ไหมใส่เลข4ตัวเดียวมาผมแพ้ให้เลยพี่ผมมองว่ายังไงมันเกินอยู่แล้วพี่แช่น้ำมันเสือ แช่น้ำมันเสือมันเกินอยู่แล้วพี่ ไม่แพ้ไม่ได้ครับพี่ ไม่แพ้ไม่ได้ครับพี่เพราะมันเป็นรายการบนนะพี่ไม่ไหวแล้วพี่เนี่ยขนาดผมแพ้ยังไม่ค่อยจะมีคนใส่พี่ถ้าผมไม่แพ้เผลอๆไม่มีคนใส่ให้ผมด้วย <laughs> ไม่ไหวพี่ 3,700 รายการนี้ 4,000 พี่อภิรักษ์มาแล้วขอบพระคุณมากครับพี่ผมแพ้เลยแล้วกัน ถ้าเป็นรายการล่างๆผมไม่แพ้ให้ได้พี่ชายจ๋ามันก็ยังพอแบ่งให้ได้ รายการนี้ โอ้โหพี่สัตตะโลหะแช่น้ำมันเสือนำอยู่ที่ 4,000 มีใครให้มากกว่า 4,000 ไหมครับรายการนี้ ใครได้ไปนี่หวานเจี๊ยบเลยนะพี่ 4,000 ที่พี่อภิรัตน์ เลขโค้ด number อุ้ย อุ้ยแป๊บนึงนะ อะไรอะ อะไรอะเห็นไม่ค่อยชัด เลขโค้ด number 146พี่ชายจ๋า146รวมกันได้11นำอยู่ที่ 4,000 มีใครให้มากกว่า4สัตตะโลหะแช่น้ำมันเสือมีแค่ในรายการลังทอคอเท่านั้นพี่รายการนี้ มีใครให้มากกว่า 4,000 ไหมพี่ใส่ได้ใส่ให้มีคุณหน่อยพี่ชายจ๋าโอ้โห 4,000 บิดละ100นะพี่นะใครไม่มีบิดแรกรอปาดรอจบ ผมนับ5ให้ครับพี่ ผมนับ5ให้ครับพี่รายการนี้แช่น้ำมันเสือ โอ้โหพี่ชายจ๋า เสร็จเลยพี่ 4,000 นับ5ไปแล้วพี่ รายการที่22นะสัตตะโลหะผสมชนวนแช่น้ำมันเสือพี่ บิดละ100เจ้าสัวพันล้าน พังพการพี่ชายจ๋าพังแปลว่าอะไรพังแปลว่าสลายไปนะพการคืออะไรพการคือตัวแทนแห่งความมืดมิดนะครับพี่ชายจ๋า ใครได้ไปครอบครองพี่ช่วยกระจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ชั่วร้าย พลิกจากร้ายให้กลับกลายเป็นดีนะครับพี่ชายจ๋า นี่ไม่ใช่เกจิคณาจารย์แต่นี่คือองค์เทพพี่องค์พ่อพังพะกาฬนะครับศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชผมนับ4ครับพี่ ผมนับ4พี่ซิปโป้สวัสดีครับโอ้โหพี่ 4,000 สัตตะลังทอคอแช่น้ำมันเสือผมเลข code number 146นำอยู่ที่ 4,000 bid ละ100นับ4ไปแล้ว มีใครให้มากกว่า 4,000 ที่พี่อภิรัตน์ไหมครับ ไม่มีเลยครับพี่ไม่มีแล้วพี่ โหเมื่อก่อนนะมีเยอะพี่ แต่หมดไปแล้ว นับ3ครับพี่ 4,000 ผมนับ3 4,000 รายการนี้นับ3รายการนี้ถ้าไม่มีใครให้มากกว่า 4,000 แล้วโอ้โหเงียบจริงๆพี่ชายจ๋า นับ2ครับพี่ เสร็จเลย นับ2ไปแล้วพี่ รายการนี้นับ1ครับ โอ้โหพี่ 4,000 จริงเหรอวะเนี่ยพี่ชายจ๋าพี่ ใส่ได้นะบิดละ100สัตตะโลหะรายการที่22แช่น้ำมันเสือ โอ้โหพี่แล้วดูเด็ผสมชนวนมวลสาร100 ล้าน ไม่เป็นไรพี่แบ่งไปรายการหนึ่งแล้วกัน นับดีเลย3 2 1พี่ถ้าไม่มีใครให้มากกว่า 4,000 แล้วรายการนี้โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวพี่ ยินดีด้วยนะครับพี่ ใครถามไม่ต้องบอกนะว่าได้มาจากมีคุณพี่ แล้วห้ามบอกมสเด็ดขาดนะพี่ชายนะจบไปพารานี้ยินดีด้วยนะครับพี่ชายจ๋าจบการประมง โอ้โหเห็นพาราแล้วพี่น้ำตาจะไหล เบิดคำสิว่าว โอ้โห ใครได้ครับเนี่ย โอ้โห 4,100 พี่นายแคปหน้าจอดัน9ครับ พี่นายแคปหน้าจอดัน9ครับพี่ ลุยได้เลยพี่ชายจ๋า เอาไปกันตุ๋ยลุยกันต่อพี่